คือสุดยอดแท้ บอกเลยว่าภาพนี้สุดยอดมากจริง ขอโทษนะคะวันนี้กล้องไม่ได้ขาวสวยหมวยอึม สิเป็นคำๆซื่อๆแต่ตัวจริงอ่ะสวยอยู่ ตัวจริงอ่ะขาวอยู่ สวยมากแม่ป้าให้มันขาวกว่านี้ได้ป่ะทีรัก ที่จริงฉันขาวได้สัวนี่มันคือดำสัว โอ้ ไฟบ่พอไฟบ่ถึงยาดาสารสบอกแบบนี้แล้วเดี๋ยวฉันจะเอาไฟลงมาแล้ว สวยมากแม่ว่าสัน ตกใจเบิร์ดเห็นเจ้าของ ปกติค่ะสวยขาวสว่างแล้วค่ะสุดยอดมาก ติดตาม TikTok ได้นะคะเลื่อนข้างบนแบบนี้ ติดตาม TikTok ได้เลยนะคะอันนับตังอัน8888นะคะ4ตัวนะคะสามารถติดตาม TikTok ได้ และคนที่ติดตาม TikTok เข้ามาอยู่ในเพจนี้นะคะกราบสวัสดีทุกท่านด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีแห่งความมั่งคั่งกับบอสครูนับตังพาโคตรปังพาโคตรรวยจ้า สวยมากแม่อีหลีค่ะ ตกใจในความสวยติดตามอยู่ค่ะแม่น่ารักค่ะ น่ารักแค่นะยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีแห่งความมั่งคั่ง ใครยังไม่ยิ้มใครยังไม่เบิกบานกรุณายิ้มกรุณาเบิกบานด้วยค่ะ โอเคป่ะคะลูกค้าตื่นเช้ามาจนถึงเนี่ยจนบ่ายโมงแล้วค่ะลูกค้ายังไม่ยิ้มเลยค่ะแม่ขา ยังไม่มีความอาการยิ้มขึ้นมา แจกความยิ้มค่ะลูกค้าแจกความยิ้มแจกรอยยิ้มค่ะอยากได้รอยยิ้มจากใครก็แจกไปค่ะลูกค้าโอเคบอเนี่ยนะบูดปานตูดลิงไหลค่ะพี่น้องคะเคยหน้าบูดเป็นตูดลิงมาแล้ว ชีวิตไม่ได้ดีขึ้นเลยค่ะลูกค้า ใครยังไม่ดู VTR ของครูนับตังบ้าง ทุกๆครั้งในการเปิดคลิปนะคะจะมี VTR ของครูนับตังขึ้นก่อน กว่าจะมีครูนับตังวันนี้มันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ กว่าจะมีอัน เด็กบ้านนอกคนหนึ่งลุกขึ้นมาแบบเปลี่ยนแปลงเจ้าของค่ะพี่น้องคะ มีบ้านเป็นของเจ้าของอาศัยหนีให้พ่อให้แม่ได้เสนีทกสได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเด้อค่ะพี่น้องคะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยมันต้องเป็นคนที่แบบเอาจริงกับชีวิตค่ะ จะมาแบบว่าเล่นๆกระจอกกระจอกนะคะลบๆบวกๆไม่ได้ค่ะพี่น้องคะครูบอกได้ตามตรงค่ะไม่ได้หรอกค่ะ จะมาแบบขี้เกียจแบบอุ้ยวันนี้ทำพรุ่งนี้ไม่ทำวันนี้ทำไม่ได้หรอกค่ะถ้าไม่งั้นไม่มีครูนับตังค์นะคะขอโทษนะคะลาออกจากงานประจำคือถึงขั้นกับลาออกจากงานประจำเลยนะคะและมาทำงานที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสามารถรวยได้และเอาจริงกับมัน ถ้าทำบ้างไม่ทำบ้างนะบ่ไรค่ะพี่น้องคะ แม่บอกเลยคำเดียวว่าบ่ไรค่ะ จะมาเล่นๆหัวไม่ได้ค่ะ จะผัดวันประกันพรุ่งทำว่าอุ้ยทำไปอย่างนั้นแหละทำเพราะหน้าที่ทำไปอย่างนั้นแหละบ่ได้ค่ะพี่น้อง กว่าจะมีครูในวันนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ ไลฟ์สดพี่น้องคะไม่มีคนดูเลยค่ะพี่น้องคะดูประมาณแบบ2 คน 3 คนค่ะพี่น้องแต่ก็ยังไลฟ์อยู่แบบนั้นสร้างตัวเอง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 ขึ้นมาแบบนั้นค่ะพี่น้องคะไปทุกช่องทางไป YouTube ไป TikTok ไป Instagram ไปทุกช่องทางค่ะพี่น้องคะ วิธีการขายของออนไลน์คุณอยากรวยคุณอยากมีรายได้คุณอยากขายของเป็นคุณต้องออกหน้ากล้อง ทุกวัน อยู่ดีๆโอ้ยไปดูพิมพ์รีพายค่ะไอดอลเลยค่ะไอดอลเลยพี่น้องไปเบิ่งพิมพ์รีพายกว่าเขาจะมีวันนี้ดูก่อนค่ะเขาไลฟ์สดมากี่ปี บ่แมนว่าอยู่ดีๆเขาก็ปังเลยบ่แมนค่ะพี่น้อง ดูครูสิตาสิคะครูสิตาไลฟ์สดมากี่ปี กว่าจะมาเป็นครูสิตานี่วันนี้ต้องไลฟ์สดวันหนึ่งกี่ครั้ง โอ้ยอยากมาปุ๊บแล้วรวยเลยค่ะแม่ค่ะมึงฝันค่ะพี่น้องอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าฝันอันนี้เรียกว่าเพ้อเจ้อ ชัดเจนปะคะ ชัดเจนปะคะลูกบ่บอกยังหลายค่ะ แม่เมื่อนี้มีคลิปวิดีโอว่าบ่มี วันนี้นะคะอยู่ในช่วงค้างชื่อ กราบขอโทษขออภัยสำหรับคนที่เข้ามาฟังแล้วไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบในที่นี้คือแบบว่าเป็นยังคือว่าภาษาไทยบอสัต เป็นยังคือว่าภาษาอังกฤษบ่ได้ขอโทษนะคะขอโทษจริงๆค่ะบางคนหัวรอยอ แม่คะทำไมแม่พูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดพูดภาษาอีสานชัดมากเลยแม่เป็นคนอีสานจ้ะพี่น้องคะว่าต้องหัวเราะฉันค่ะฉันบอกดักไว้เลยค่ะ เป็นคนอีสานจ้าบอกภาษาอีสานสัตว์ค่ะให้บอกภาษาอีสานนี่สัตว์แจ๋วค่ะว่าภาษาอีสานได้3 มื้อ 3 คืนกับว่าได้ค่ะพี่น้องไล่สด ว่าต้องหัวเราะค่ะพี่น้อง อุ้ยเหม็นสาบว่าคนอีสานจ้า เชื่อว่าคนที่เข้ามาหลงรักว่าคุณนับตังทุกคนค่ะ มักทุกคนค่ะพี่น้องค่ะพ่อไม่เฟกเนาะ เป็นคนอีสานกับเป็นคนอีสานค่ะจำปลาแดกตอนกินตำบะคุ้งกินข้าวเหนียวค่ะไม่ลืมกำพืชของตัวเองเนาะเป็นลูกหลานชาวนาก็บอกว่าเป็นลูกหลานชาวนาค่ะไม่ได้มีต้นแต้มต่อทางสังคมไม่ได้แบบว่าอันพ่อแม่ร่ำรวยมาทางไหนบ่แม่นจ้ะพี่น้องคะ สัตว์บ่คะ ซอบค่ะมวนมาสั่นคนตุกตาบอกนะคะ ฟังออกค่ะแม่นั่นเห็นบ่มีคนฟังออกใช่ไหมฟังออกค่ะซอบมักเทน ไปไหมลูกไปไหม แต่งตัวไม่เข้ากับเพลงเลยฉันบอกเลย แต่งตัวไม่ได้เข้ากับเพลงเลยแม่ วันนี้ค่ะพี่น้องป้องปายขามาหัวข้ออะไร มาในหัวข้ออะไรคะแม่ หนึ่งข้อสำคัญของความสำเร็จค่ะพี่น้องคะเอาไปอย่างข้างล่างสั้น คุณสิบอกให้เด้อหนึ่งข้อสำคัญในความสำเร็จของครูนับตังค์คืออย่างแม่ คือกำลังใจจากครอบครัว คือกำลังใจจากพ่อจากแม่ คือกำลังใจจากพ่อจากแม่จากครอบครัวของเราค่ะ โอ้น่ารักแห้งแม่ค่ะสบายดีค่ะสบายดีค่ะโอ้ยน่ารักคัก หนึ่งกำลังจากพ่อจากแม่ของเรานี่แหละสุบางคนเป็นเหมือนกันไหมคะ เป็นเหมือนกันไหมลูก พ่อแม่ไม่เคยชม อุ้ยอีหลาคือเก่งแทงสันอีหลาคือเก่งแทงสิเคยชมไหมคะเคยเจอคำชมจากพ่อไหมครูไม่เคยเจอเลยค่ะ พี่น้องคะโอ้ไม่เคยเจอพี่น้องคะ บอกเคยพอบอกเคยเจอค่ะแต่เรารู้อยู่ว่าพ่อกับแม่เรานะให้กำลังใจเราอยู่ ไม่เคยชมจากปากเลยค่ะโอ้ยอีหลาคือเก่งแถว่า โอ้ยอีหลาคืองามแถว่า โอ้ยอีหลาคือสุดยอดแถว่า โอ้ยอีหลาคือแบบแม่โหสุดยอดเลยส่งเงินใหม่พ่อแม่ใส่ว่า พ่อกับแม่ไม่เคยชมค่ะ ไม่เคยพูดเลยค่ะ ซ้ำว่าน้ำว้างไอ้ผีบ้าไอ้ผีบ้ามึงเป็นบ้ามึงเป็นบ้า สิ่งหนึ่งค่ะพี่น้องคะครูพูดกับพ่อกับแม่ตลอดเลยสิ่งหนึ่งพี่น้องคะโอ้เห็นพ่อเห็นแม่กินอิ่มนอนหลับกับพ่อใจแล้วจ้า เห็นพ่อกับแม่กินอิ่มนอนหลับกับพ่อใจละจ้า มันเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของบอสครูนับตังค์เด้อค่ะพี่น้อง เพราะอะไรคะเพราะเราเป็นเสาหลักของครอบครัว วันนี้ใครไม่ได้คำชมจากพ่อจากแม่ใครไม่ได้คำชมจากแฟนไม่ต้องเสียใจค่ะพี่น้องคะ บ่ต้องเสียใจค่ะพี่น้อง มีแต่จมมาสั่นคือกันพี่น้องคะพ่อแม่จมให้นี่อุ้ยลาออกจากงานพี่น้องคะตกก่อน แต่ก่อนบอกนะคะว่าลาออกจากงานประจำพ่อกับแม่บ่โอเคค่ะพี่น้องคะรู้สึกว่ารับไม่ได้ จบปริญญาตรีมึงมาขายของอะไรกูรับไม่ได้ กูรับไม่โอเคกับชีวิตของมึงและกูรับไม่ได้จริงๆบอกกับพ่อกับแม่คำเดียวว่าหนูรักพ่อกับแม่นะ เชื่อหนูทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูทำหนูทำเพื่อพ่อกับแม่ทั้งนั้น หักอีพ่อกับอีแม่เด้อ เต้นอย่างเดียวค่ะพี่น้องคะบอกแค่ว่าตอนนี้หนูเฮ็ดกับเพื่อพ่อเพื่อแม่เด้ออดเอาเด้ออีกไม่นานเจอกัน บอกซ้ำนี่แหละพี่น้องคะแล้วตั้งหน้าตั้งตาขายของออนไลน์ค่ะตั้งหน้าตั้งตาทำงานของเราค่ะพี่น้อง ถามว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้พ่อแม่ชมไหมก็ยังไม่ชมพี่น้องคะ ยังไม่ชมพี่น้องคะ เรารู้ว่าเขาแอบแบบว่าแอบให้กำลังใจเราอยู่ในใจ ดังนั้นไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องน้อยใจโว้ยพ่อแม่หนูไม่เคยชมเลยค่ะแฟนหนูไม่เคยชมเลยค่ะไม่ต้องไปซีเรียสมันค่ะลูกค้า เขาดีใจอยู่ในเขาบอกกันสองเถาอยู่แล้วเสื้อคู่นี่ เฮ้ยอีหลาเก่งเนาะอีหลาเก่งเนาะแม่กับพ่อครูคุยกันตลอด ดังนั้นไม่ต้องไปเสียใจแฟนไม่เคยชมอุ้ยต่อหน้ากันแฟนไม่เคยชมอย่างงุ้นแฟนไม่เคยว่าหนูดีอย่างนั้นแฟนไม่เคยชมหนูว่าหนูสวยเลยแม่ขนาดหนูลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะแม่นะหนูลุกขึ้นมาแบบว่าเขียนคิ้วเหมือนที่แม่บอกว่าออกมาเปลี่ยนลงไปลุกแฟนไม่เคยชมว่าหนูสวยเลย เขาไม่กล้าชมหรอกลูก แอบมองอยู่ไกลแอบหึงก็มี ดังนั้นไม่ต้องไปเสียใจมัน ไม่ต้องไปเสียใจเรารู้คำเดียวว่าเราทำเพื่อเขาจบค่ะ หลายๆคน inbox มาถามครูว่าแม่ก็หนูทำแล้วอ่ะ ก็หนูทำแล้วอ่ะหนูรู้สึกว่าพ่อกับแม่ไม่คนรักหนูเลย แฟนก็ไม่เห็นด้วยกับหนูรู้สึกไม่ให้กำลังใจหนูรู้สึกน้อยใจมากเลยอ่ะแม่ ว่าต้องไปน้อยใจค่ะ อีหลี ดังนั้นไม่ต้องไปน้อยใจค่ะทำต่อไปเรามีหน้าที่ทำต่อไป สักวันหนึ่งเขาจะชมอุ๊ยเราไม่ต้องไปคาดหวังว่าเขาจะชมหรือไม่ชมลูกแค่เขากินดีกินอิ่มนอนหลับก็จบแล้ว เข้าใจอยู่ว่าพ่อกับแม่หรือแฟนเราน่ะมันเขาเป็นแบบว่าหนึ่งในหัวใจของเรา เขาเป็นแบบว่าหนึ่งในหัวใจของเราเขาเป็นแบบว่า แก้วตาดวงใจของเราเขาทำอะไรรู้สึกว่าแบบมันมีผลต่อหัวใจของหนูมากเลยแม่ เขาบอกว่าอยู่บ้านก็แต่งหน้าอีเหล เขาบอกว่าอยู่บ้านก็แต่งหน้าก็อยากสวยเนาะ ก็อยากสวยก็อยากหยัง ทำต่อไปลูกทำจนเรามีผลลัพธ์ แล้วเขาจะไม่พูดอะไรเลย ไม่ต้องไปรอคำชมจากใครรอคำชมจากตัวเองสมเสียเจ้าของไป มึงสวยมึงเก่งมึงเจ๋ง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  จบข่าว ทำเหมือนครูนับตังค์ค่ะ ครูไม่ได้สนใจไผเด้อ ครูบอกคำเดียวครูเต้นอย่างเดียว ครูเห็นงานไปแพ็คของไป แพ็คของไปเต้นไปพี่น้อง ไล่สดไปเต้นไปพี่น้องบ่สนใจฟังฟ้าฟังไฟไป ไม่ได้สนใจไผค่ะครูบอกแล้วค่ะทำไมครูเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เพราะครูเกิดจากการเต้น เพลงมันขนาดนี้มึงไม่เต้นกูก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว เต้นอย่างเดียวค่ะเบิกบานอย่างเดียวสันโว้ยแบบโทรหาลูกค้าเอ้ยลูกค้าเป็นไงบ้างคะทานแล้วเป็นยังไงบ้าง วันๆคุยกับลูกค้าค่ะพี่น้องวันๆคุยกับทีมงานวันๆคุยกับสินค้าของเราดูเช็คสินค้านี่มันไม่หลายเพราะว่ามีคนเปิดผู้นำหลักล้านกูจะยังไงว่าหนูพ่อบอกว่าอยู่แบบนี้ค่ะ พี่น้องป้องปาย ชีวิตครูไม่ได้มีอะไรมากมายค่ะวนเวียนอยู่แบบนี้แหละมีความสุขกันลืมตาขึ้นมาเอ้ากูได้บ้านแล้วเหรอวะเนี่ย5 เดือนกูทำไปทำมาป้ากูได้บ้านแล้วเหรอ ป้าสุดยอดนี่แล้วเอาปนี่เท่ากับซอยพ่อแม่ได้เสย อุ้ยเต้นไปเต้นมาเอาพ่ออันโอนเงินแผงเงินสดอะ200,000เด้อพอเด้อไปใส่หนีแล้วก็สอเด้อเอาทำไปทำมาเอา เมื่อตาขึ้นมาป้าตบหน้าเจ้าของป้ามีบ้านเป็นของตัวเองแล้วเหรอวะเนี่ย สุดยอดอีหลีว่ะ ป้านคือเก่งเดี๋ยววะทำไปทำมาพี่น้องคะ บอกฟังไปผู้ใดสิไปผู้ใดสิอยู่ก็สร้างหัวมันค่ะไปอย่างเดียวฟังอย่างเดียวฟังก็ตายอย่างเดียวค่ะพี่น้องคะเบิกบานอย่างเดียวค่ะเต้นอย่างเดียวค่ะฮัลโหล โอ้ผู้ใดสิรู้ลงบอกผู้ใดเห็นผู้ใดก็สร้างเขาผู้ใดไม่สนใจไผผู้ใดเขามาถามมึงเห็นอะไรมึงคือเก่งแท้หาเดือนมึงเริ่มมีบานแล้วมึงเห็นใดมึงคือปลดหนีพ่อแม่งได้ไปเรียนกับครูสิตาเด้อว่าคำเดียวค่ะพี่น้องคะพูดคำเดียวว่าไปเรียนกับครูสิตานะคะครูสิตาสอนกันหมดทุกคนค่ะ ไม่ได้มีสอนไม่ได้สอนพิเศษอะไรกับบอคุณน้ำตังลอยบอค่ะเรียนก็เรียนเหมือนกันหนังสือเล่มเดียวกันครูบาอาจารย์เหมือนกันค่ะพี่น้องคะลงมือทำหัวใจที่ต่างกันมากกว่าการลงมือทำค่ะแตกต่างกันผลลัพธ์ย่อมแตกต่างกันดังนั้นวันนี้ ค่ะพี่น้องคะถามใจตัวเองค่ะว่าต้องไป ต้องได้รับการยอมรับจากพ่อจากแม่ พ่อแม่ต้องมาชมเชียร์หนูพ่อแม่ต้องบวกเหมือนหนูไม่ต้องค่ะบ่ต้องไปสนใจบ่ต้องมาเล่นลูกไปเฮ้ยทำไมเขาทำแบบนี้ทำไมครูทำแบบนี้ทำไมคนอื่นทำแบบนี้ไม่ต้องไปสนใจสนใจแค่ชีวิตของตัวเอง ชมเชียร์ตัวเองเฮ้ยพ่อแม่มาชมเชียร์เฮาเฮาก็ชมเชียร์เจ้าของเอา แฟนไม่ชมเชียร์เราเราก็ชมเชียร์แฟน แฟนไม่ชมเราว่าสวยเราชมเราว่าสวย บางคนอ่ะแฟนดีมากเลยสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างคุณโคตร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 โชคดีบางคนครอบครัวสนับสนุนคุณเป็นคนโคตรโคตรโคตรโชคดีมาก โอเคไหมคะลูกค้า บอกได้คำเดียวว่าแต่งหน้าตาบอกเขาก็เพลงเลยวะ วันนี้มาเบาๆค่ะ <laughs> ยกูอยากหัว แต่งตัวมาซะสวยซะกู บัดไดเดมาเต้นเพลงแดนสูโพดโพบักโมบักแตงมาก เงือดไหลาย ไม่ต้องเชื่อ ในสิ่งที่ครูพูด แต่จงพิสูจน์ด้วยการลงมือทำ เข้าใจบ่ลูกค้า ทั้งหมดทั้งมวลมาพี่น้องป้องไปเอ้ย ออกมาแบ่งปันพี่น้องคะจะปีกว่าๆแล้ว แบ่งปันทุกวันค่ะ ออกมาในสดซูมือค่ะพี่น้องคะแต่ก่อนมีคนดูแค่2-3คนเองค่ะพี่น้อง แต่ทุกวันนี้โอ้ย FC ติดตามเยอะมากค่ะใน TikTok อินสตาแกรม มันต้องแบบนี้ค่ะลูกค้าออกมาสร้างตัวตนแบบนี้ค่ะ มันจะมีคนของเรา มันจะมีคนรักเรา เชื่อว่าทุกคนเข้ามารักบอสครูนับตังค์ทุกคนค่ะโอ้ยมักแห้งแม่ มักในความบ้าของแม่ มักในความแบบว่าอันอีสานของแม่อันแท้ คำพูดไหนที่คำพูดของเราที่รู้สึกว่ามันไม่โอเคนะคะครูกลับขอโทษขออภัยนะคะ อาจจะพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดไม่เป็นไรนะคะโอเคบอลูกค้า ไม่ได้มีเจตนาจะว่าใครค่ะ ออกมาแบ่งปันในสิ่งที่เราเรียนรู้กับครูสิตานะคะ แล้วก็ออกมาแบ่งปันออกมาบอกสู่กันฟังค่ะพี่น้องว่าเหตุจังสินะมันได้อีหลี คิดแบบนี้มันได้แบบนี้ คิดพลังบวกก็คือได้พลังบวก คิดลบก็คือได้ลบ ก็แค่นั้นเองค่ะลูกค้าโอเค รักบอสค่ะวสันพี่หญิงไทยบอกนะคะ โอเคปะคะลูกค้า ติดดาวไว้ค่ะ ติดดาวเพจไว้ รักทุกคนค่ะลูกค้า ได้ผลลัพธ์จากการเรียนรู้กับบอสครูนับตังค์แล้วก็บอกแม่ด้วย พี่เคลลี่บอกว่าอันนั้นพี่แค่ยีบอกแค่ยีนะคะ บอกว่ารักมากค่ะ รักคือกันค่ะ อย่างที่ครูบอกค่ะว่าไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ครูพูดแต่จงพิสูจน์ด้วยการลงมือทำ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขออนุญาตไปเต้นต่อ